สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับกับผม ISR Tactical กันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันเรื่องอยากมีปืนสั้นไว้เฝ้าบ้านสักกระบอกควรเลือกปืนอะไรดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมเรื่องกฎของความปลอดภัยนะครับจับปืนทุกครั้งนะครับนึกถึงเสมอว่าปืนทุกกระบอกมีลูกนะครับ ปลดแมกกาซีนนะครับดึงสไลด์นะครับเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีลูกค้างอยู่ในลำกล้องนะครับ มีกี่กระบอกก็ควรทำนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ครับปืนปลอดภัยนะครับ ซึ่ง ปืนที่ผมนำมานั้นคือเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ ไม่สามารถนำไปใช้ด้วยกันได้นะครับ ไม่สามารถนำลูกมาใส่ บี บี กันได้นะครับหรือเอาแมกกาซีนปืนจริงมาใส่ ในปืนได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งเทียมที่ โมเดลจะค่อนข้างใกล้เคียงกับปืนจริงมากที่สุดนะครับ ซึ่งผมมีไว้เพื่อเป็นการศึกษานะครับสำหรับ เพื่อนๆสมาชิกที่ยังไม่มีความรู้เรื่องปืนนะครับแล้วก็อยากจะ มาเริ่มเล่นอาวุธปืนนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันนะครับว่าเราอยากได้ปืนสั้นสักหนึ่งกระบอกเราจะต้องดูอะไรมั่งนะครับ อันดับหนึ่งนะครับดูงบประมาณนะครับ ว่างบประมาณเรามีเราตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ จากนั้นเรา ไปเลือกดูเลือกชมนะครับว่าเราชอบปืนอะไรนะครับ ซึ่งเราอาจจะถามกับเพื่อนๆพี่ๆที่เรา รู้จักนะครับที่เขาเล่นอาวุธปืนอยู่นั้นก็ได้นะครับแต่ว่า หากเราไปซื้อตามที่เขาบอกแล้ว เกิดเราซื้อมาเราใช้แล้วเรารู้สึกไม่ชอบ รู้สึกไม่ถนัดมือ หรือว่า ไม่ค่อยมีความสุขนะครับ จับยากมั่งยิงยากมั่งนะครับ มันก็จะมีปัญหาตามมานะครับซึ่งอาวุธปืนนั้นเป็นทรัพย์สินที่ซื้อขายกันไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมซึ่งมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้น เราตั้งงบไว้และเราไปดูของจริงนะครับหรือเราจะซื้อหนังสือมาดูก็ได้นะครับ เราก็ไปดูได้นะครับตามแหล่งนะครับเช่นวังบุรพานะครับเราลองเข้าไปนะครับ ขอจับดูนะครับปืนชนิดนี้นะครับจับดีไหมนะครับลองกิฟปืนดูนะครับ ว่าเรากิฟแล้วเรารู้สึก ถนัดไหม นะครับ พอเราได้ปืนที่เราชอบแล้วนะครับ เราก็ดูราคานะครับ ซึ่งถ้าราคา อาจจะเกินงบไปนิดนึง เราก็อาจจะรอเพื่อเก็บให้ได้นะครับเก็บให้ครบตามจำนวนนะครับหรือว่าเราจะดูรุ่นที่ drop ลงมานิดนึงนะครับ ซึ่งเราศึกษาไว้หลายๆกระบอกก็ดีนะครับเพราะว่าราคาปืนสั้นค่อนข้างจะราคาค่อนข้างสูงนะครับ หากซื้อมาแล้ว เกิดไม่ชอบก็จะมีปัญหาตามมาอย่างที่ผมบอกนะครับ ซึ่งปืนสั้นหนึ่งกระบอกนั้นราคาก็จะสตาร์ทอยู่ที่ แปดหมื่น ขึ้นไปนะครับ เท่าที่ผมเคยศึกษามานะครับ อย่างตัวนี้จะเป็น Taran Tactical นะครับ ถ้าเป็นอาวุธปืนจริงก็อยู่ที่แสนขึ้นนะครับ ทั้งสองกระบอกนะครับ นะครับ ก็จะอยู่ อันนี้ก็จะอยู่หลักแสนนะครับ ลูกโม่ก็จะราคา อาจจะ drop ลงมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสอง สองรุ่นนี้นะครับ พอเราลองสัมผัสปืนแล้วนะครับ เรารู้สึกเราชอบนะครับ จากนั้นเราก็ลองไปศึกษาดูนะครับ การทำงานของปืนนั้นๆนะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเรามีปืนแล้วเราใช้ปืนไม่เป็นนะครับ มันก็จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นนะครับ หากปืนติดขัดนะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ปืนถอดประกอบยังไงนะครับ ดูแลรักษาบำรุงยังไงนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ จากนั้นนะครับ พอเราได้ปืนที่เราชอบแล้วเรามีศึกษาข้อมูลมาดีแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เตรียม เอกสารนะครับ สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ หน้าบุ๊กแบงค์นะครับ แล้วก็เอกสาร หนังสือรับรองการทำงานของเรานะครับ ไปที่อำเภอนะครับ เพื่อขอใบอนุญาตนะครับ ให้ซื้อ อาวุธปืนได้นะครับ นั่นก็คือใบปสามนะครับ ในที่นี้ผมไม่ได้เตรียมตัวอย่างไว้นะครับ นั่นนะครับก็คือ ตามขั้นตอนนะครับ เรามีใบปสามมาปุ๊บ เราก็ นำใบปสามไป ร้านปืนนะครับ ที่เราจองไว้หรือว่าที่เราดูไว้นะครับ จากนั้นเราก็ถึงจะนำปืนนะครับ ไปทำใบปสี่ต่อนะครับ เพื่อ ให้ มีและใช้ไว้เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ย้ำนะครับ เพื่อไว้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เราก็จะมี ปืนสั้นนะครับ ถูกกฎหมายนะครับ ไว้เฝ้าบ้านนะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับผม ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เผื่อคราวหน้าผมมีคลิปอะไรใหม่ๆนะครับ ก็จะได้ติดตามกันนะครับ หรือเพื่อนๆสมาชิกท่านใดอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปการเลือกซื้อปืนสั้นนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แบบตามความเข้าใจนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ